อร่อยดีอ่ะ อะไรอ่ะ
อัดวิดีโอ
<laughs> แล้วยิ้มทำไมอ่ะ อันนี้อร่อย ตอนเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ คริสต์มาสเนี้ยเราจะไปซิดนีย์แล้วเราก็อดไป
เพราะว่าปอ
เพราะว่าใคร
ปอ
พ่อทำไม
มองกล้อง
พ่อทำไม
ก็ไม่ไป
เพราะว่าซิดนีย์มันมีการระบาดของโควิดอีกแล้ว ก็เลยกลัว เพราะว่าถ้าเกิดเราไปอ่ะเราก็ต้องไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ ซึ่งถ้าเราไปแล้วเรานอยเราจะไปทำไม เพราะฉะนั้นรอให้มันซาก่อนแล้วเราค่อยไป ตอนนี้คนไม่เยอะ ดีกว่า
พี่เมย์บอกว่าคิดถึงเมื่อคืนด้วย
ฮะ
พี่เมย์บอกว่าคิดถึงเมื่อคืนด้วย
ก็เดี๋ยวรอไงรอว่า รอให้มันซาก่อน แล้วไปหลังปีใหม่ก็ได้ ดีกว่าไปตอนนี้เราก็ไปนอยไปไหนก็ไม่ได้ คริสต์มาสปีนี้เราก็อยู่แคนเบรา
เป็นครั้งแรกในชีวิต
ที่คริสต์มาสอยู่แคนเบรา อยู่แคนเบรามากี่ปีแล้ววะ
สี่
เดี๋ยวเรากลับมา
15 ถึง 16นะ แล้วก็
15 ถึง 16แล้วก็17
18 19 20
17 18 19 20
4 ปี
เรากลับมาจากโกลด์โคสต์ปี17ก็3 ปี
ก็ปีก่อนไง ก็ถามว่าอยู่แคมเบรามากี่ปีก็เท่ากับ1
อ๋อเออ
บวก 3
ถ้ารวมกันเนาะ
อืม Thank you.
อาหารมาแล้ว
นี่คือ
แซลมอน
แซลมอนทารุทารุ
ทารุทารุ ซึ่งมาทีไรก็สั่งอันนี้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
โอเคเราได้มาแล้วแซลมอนทารุทารุอันนี้ นี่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 มันจะเป็น squid ink cracker นะ ก็ เป็นแซลมอน มันแบบบางมากเลยอะบอบบางมาก อร่อยเหมือนเดิม ไปกินกันก่อนดีกว่า
โอเคไปไป
โอเค อันนี้เป็นจานที่2ที่เราได้มา คืออุนิกิโร มันก็จะเป็นอะโวคาโดอยู่ข้างบน อันนี้ก็เป็นปลาไหล เราจะกินให้ดูนะ
หล่นหล่น
อะโวคาโดแบบ อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
มันต้องกินมั้งนะ
อันนี้อาหารจานที่3 Chicken skewer แล้วก็อันนี้ corn popcorn ใช่ปะ ป๊อปคอร์นแฮม อันนี้มากับ ซอสพิเศษของเขานะ มันก็จะเป็น chili mayo เนาะ
ใส่ยูสุด้วย
อร่อยอ่ะ กุ้งสดมากอ่ะ กุ้งสดสุดๆ ก็อันนี้ไก่
อันนี้ก็ปกติทั่วไปนะ
แต่ว่าที่นี่เขาย่างที่ย่างอร่อยนะ ซอสเขาอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ
เราไปกินกันต่อเนาะ
โอเค จานที่เท่าไหร่นะ 3 4 5 จานที่5เนาะ ปลาหมึกกับซอสมิโซะ something อะไรสักอย่าง จานเนี้ย แค่นี้นะ รีวิวเลยนะ 29 ดอล แค่นี้ แต่ตอนนั้นที่เรามา เราสั่งกุ้ง มา 2 ขีด
ตัวบะเลง
<laughs> คราวนี้แบบพลาดอะ แต่แบบคืออยากจะเปลี่ยนบ้างไง ก็เลยลองดู
มันเป็น slow cook น่าจะดีเหมือนกัน
มันเป็นแบบ เขาบอกว่าเป็นแบบ squid slow cook อะไรอย่างงี้ อ่ะ ลองจะได้รู้ แต่แบบไม่คุ้มราคา แต่มันนุ่มอ่ะ
คุ้ม
<laughs> ถ้ามองแต่ภาพอ่ะ ไม่คุ้ม แต่พอกินแล้วอ่ะ โอเค แต่ถามว่า เอาจริงๆแต่ถามว่ามา แล้วสั่งอีกไหม ไม่สั่ง เพราะว่ามันน้อย แต่พอกินเยอะ <laughs> ไม่อิ่ม
โอเค
ไปกินต่อ มาถึงช่วงเวลาของหวานนะจ๊ะ อันนี้คือซากุระพาฟโลบา ซึ่งเวลาที่เรามาเราก็จะสั่งจานนี้เป็นประจำ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ อันนี้เป็นพาฟโลวานะ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ ซอส แล้วก็เจลลี่เนาะ
กินเลยเขาอยากกินแล้ว
ข้างใน อ่ะดูก่อน ให้ดูข้างใน นี่ เป็นไอติมลิ้นจี่ ข้างล่างก็เป็นไอติมราสเบอร์รี่ อร่อย จบมื้อนี้ไปด้วย dessert สวยๆ bye